สวัสดีครับ ผมกลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับ กับพี่บิ๊กพากินครับผม วันนี้นะครับพี่บิ๊กจะชวนเพื่อนๆมาทำไอศครีมกะทิทรงเครื่องนะครับ เป็นสูตรที่อร่อยที่สุดตั้งแต่พี่บิ๊กเคยทำมาเกี่ยวกับไอศครีมหรือว่าไอติมกะทิเลยนะครับทุกคน เพราะฉะนั้นห้ามพลาดเป็นอันเด็ดขาดนะครับ วิธีทำก็ทำง่าย วัตถุดิบที่หามาก็หาง่ายด้วยนะครับผม ก่อนที่จะไปรับชมพี่บิ๊กก็ฝากกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ มาดูวัตถุดิบที่พี่ใช้กันเลยนะครับทุกคนก็จะมีหัวกะทิยี่ห้ออร่อยดีนะครับ ใช้ ห้าร้อย มิลลิลิตรนะครับ น้ำตาลทรายขาวครับผมใช้ เก้า ช้อนโต๊ะนะครับ ใครที่ไม่ชอบทานหวานพี่บิ๊กแนะนำให้ลดลงประมาณ เจ็ดถึงแปด ช้อนโต๊ะนะครับ ตามด้วยแป้งข้าวโพดครับผม วันนี้ใช้ สาม ช้อนโต๊ะนะครับ เพื่อทำให้เนื้อไอศครีมของเรามีความหนืดแล้วก็ตักง่ายมากขึ้นเวลาที่เขาแข็งตัวมาเป็นไอศครีมนะครับ กลิ่นวานิลาครับผมใช้ครึ่งฝาครับ ตามด้วยนมข้นจืดของยี่ห้อคาร์เนชั่นนะครับ วันนี้พี่บิ๊กใช้ หนึ่งร้อย มิลลิลิตรนะครับผมเพื่อเพิ่มความมันนะครับ แล้วก็ตามด้วยเกลือนะครับ ใช้ประมาณ หนึ่งส่วนสี่ ของช้อนชาได้นะครับผม มาดูในส่วนของท็อปปิ้งนะครับ พี่ใช้เป็นขนุนครับผม ใช้ถั่วลิสงครับ ใช้ลอดช่องครับ เดี๋ยวในคลิปต่อไปนะครับ พี่จะชวนเพื่อนๆมาทำลอดช่องไว้กินกันนะครับผม ในส่วนของท็อปปิ้งนะครับ ใครจะใส่มากใส่น้อยก็ตามใจเพื่อนๆได้เลยนะครับผม แต่ว่าวันนี้พี่จะใส่เยอะหน่อยนะครับ เพราะว่าจะจัดเครื่องหนักๆเลยนะครับทุกคน เดี๋ยวเรามาลงมือทำกันเลยครับทุกคน ขั้นตอนแรกนะครับ ใส่แป้งข้าวโพดลงไปก่อนครับผม ขั้นตอนนี้ยังไม่ต้องเปิดเตานะครับทุกคน หลังจากนั้นนะครับก็ใส่น้ำกะทิของเรา ห้าร้อย มิลลิลิตรลงไปเลยครับ ทุกครั้งที่พี่ทำไอติมหรือว่าไอศครีมนะครับ พี่จะชอบใช้ยี่ห้ออร่อยดีนะครับทุกคน หลังจากนั้นครับผมก็ใส่นมข้นจืดของคาร์เนชั่นลงไป ใช้ หนึ่งร้อย มิลลิลิตรนะครับ เพิ่มความมันให้กับไอศครีมของเรานะครับ คนส่วนผสมให้แป้งข้าวโพดละลายดีก่อนนะครับทุกคน จากนั้นก็ใส่น้ำตาลทรายขาวลงไปครับ ใส่กลิ่นวานิลาลงไปครึ่งฝาครับผม ตามด้วยเกลือครับ ใส่ประมาณ หนึ่งส่วนสี่ ช้อนชาก็ได้นะครับ อันนี้พี่ก็จะกะๆเอาเลยนะครับทุกคนเพื่อไปตัดความหวานมันความเลี่ยนนะครับผม หลังจากนั้นก็ทำการเปิดเตานะครับ ในการเคี่ยวพี่ก็จะใช้ไฟกลางนะครับ ทุกคนในการเคี่ยวนะครับ เคี่ยวไปเรื่อยคนไปเรื่อยเลยนะครับ อย่าหยุดนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราหยุดเนี่ยตัวแป้งข้าวโพดที่เราผสมไว้อาจจะแบบติดก้นหม้อแล้วก็ไหม้ได้นะครับผม เคี่ยวไปเรื่อยจนกว่าว่าเราจะได้ น้ำที่เราเคี่ยวเนี่ยมีความหนืดๆเพิ่มขึ้นนะครับ ประมาณนี้เลยนะครับผม อ่า ตอนนี้นะครับเขาก็เริ่มมีการเปลี่ยนแปลงเริ่มหนืดขึ้นแล้วนะครับ ให้หนืดประมาณนี้นะครับทุกคน หลังจากที่เราได้ประมาณนี้แล้วเราก็ทำการปิดเตาเลยนะครับ แล้วก็ยกลงมาพักไว้ก่อนครับผม หาในขั้นตอนต่อไปนะครับ พี่ก็จะใส่ขนุนนะครับ ใส่ตามใจชอบเลยนะครับทุกคน วันนี้จะเอาแบบ ทรงเครื่องหนักๆเลยนะครับผม แล้วก็ตามด้วยลอดช่องครับ ถั่วลิสงยังไม่ต้องใส่นะครับผม ใส่เท่านี้ก่อนนะครับ หลังจากนั้นก็ทำการคนส่วนผสมให้เข้ากันดีเลยนะครับทุกคน คือตอนพี่ทำเนี่ยมีความหอมมากเลยนะครับ หอมทั้งกะทิหอมทั้งแบบขนุนอะไรแบบนี้นะครับทุกคน คืออยากให้มากินด้วยกันจริงๆนะครับ สูตรนี้เป็นสูตรที่อร่อยจริงๆครับผม หลังจากนั้นนะครับ ก็นำมาเทใส่ภาชนะไว้เพื่อให้เขาอุ่นนะครับทุกคน ก็จะสังเกตว่าพวกขนุนลอดช่องเนี่ยจะไม่ตกลงไปข้างล่างนะครับ เพราะว่าเนื้อของตัวไอศกรีมของเราเป็นหนืดๆนะครับผม โอเค หลังจากนั้นก็นำเข้าแช่ช่องฟรีซได้เลยนะครับ ในการแช่ช่องฟรีซนะครับ ตู้เย็นแต่ละเครื่องแต่ละบ้านจะให้ความเย็นไม่เท่ากันนะครับผม พี่บิ๊กแนะนำให้แช่หนึ่งคืนเลยนะครับ เมื่อเวลาผ่านไปหนึ่งคืนก็จะได้แบบนี้เลยครับผม อ่า ตอนนี้เขาก็ยังแข็งอยู่นะครับ เดี๋ยวเราพักเขาไว้ประมาณ สิบถึงยี่สิบ นาทีก่อนนะครับ ค่อยมาตักจะได้ตักง่ายๆนะครับ ที่ตักไอติมหรือว่าที่ตักไอศครีมนะครับ พี่ซื้อที่แมคโครนะครับ ถ้าจำไม่ผิดประมาณร้อย ร้อยกว่าบาทนะครับทุกคน หนึ่งร้อยห้าสิบ นี่นะครับ หลังจากนั้นก็ตักไอศครีมกะทิของเรามาใส่ถ้วยเลยนะครับ เพื่อที่จะทำการรับประทานนะครับผม อันนี้พี่ก็จะตักให้ทุกคนได้ดูนะครับ เวลาตักนะครับให้เพื่อนๆหมั่นเอาที่ตักไอศครีมของเราเนี่ยไปจุ่มน้ำก่อนนะครับ เพื่อที่จะได้ตักตัวของเนื้อไอศครีมง่ายๆนะครับผม นี่เลยนะครับทุกคน ก็จะได้แบบนี้เลยนะครับ หลังจากนั้นก็ท็อปปิ้ง ด้วยถั่วลิสงนะครับ ใครจะท็อปปิ้งด้วยถั่วเหลืองต้มก็ได้นะครับ ใครอยากท็อปปิ้งด้วยนมข้นจืดของคาร์เนชั่นก็สามารถทำได้เช่นกันนะครับผมเพื่อเพิ่มความมันให้กับไอศครีมของเรานะครับ โอเคครับทุกคนเดี๋ยวเรามากินด้วยกันครับผม อ่านี่เลยนะครับไอศครีมกะทิทรงเครื่องของเรานะครับผม อันนี้พี่ก็ได้กินแล้วนะครับ พี่จะบอกว่าเป็นไอศครีมกะทิทรงเครื่องที่อร่อยมากๆเลยนะครับ ที่อร่อยที่สุดตั้งแต่พี่บิ๊กทำไอศครีมหรือว่าทำไอติมเกี่ยวกับกะทิมาเลยนะครับผม มีความหอมของขนุนนะครับ มีความหอมของกะทิ มีความหอม ของกลิ่นวานิลาที่เราใส่ลงไปทุกอย่างมันลงตัวมากนะครับทุกคนพี่บิ๊กการันตีสูตรนี้อร่อยมากเลยนะครับอยากจะให้เพื่อนๆนำสูตรนี้ไปลองทำไว้กินได้นะครับผมสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ทานไม่หมดนะครับพี่บิ๊กก็แนะนำให้หากล่องพลาสติกที่มีฝาปิดหรือว่ากล่องไอศครีมแบบที่พี่บิ๊กใช้แบบนี้นะครับผมนำไอศครีมของเราที่เหลือมาตักใส่แล้วก็ปาดหน้าให้เขาเนียนๆหน่อยนะครับแบบนี้นะครับแล้วก็นำฝามาปิด นำไปแช่ในช่องฟรีซไว้เหมือนเดิมนะครับเมื่อเราหิวเราก็นำกลับมาทานได้อีกนะครับผมสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่สงสัยเกี่ยวกับการทำไอศครีมกะทิทรงเครื่องนะครับผมก็สามารถคอมเมนต์กันมาได้ที่ใต้คลิปนี้เลยนะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่ได้กดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับพี่บิ๊กพี่บิ๊กก็ฝากกดให้พี่บิ๊กเพื่อเป็นกำลังใจให้กันและกันด้วยนะครับผมเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมกันนะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณครับ